สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร2นะฮะน้ำหมักสูตร2รักษายางหน้าตายนะครับผม ยางที่ทรุดโทรมก็จะกลับมาดีขึ้นนะฮะยางดีขึ้นก็จะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อย่าลืมนะครับการรักษายางหน้าตายก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะฮะ เนี่ยอย่างสภาพ ของอาจารย์ต้นนะคือสภาพทรุดโทรมนะครับ น้ำหมักสูตร2ก็สามารถฉีดพ่นไปแล้ว3ครั้งนะฮะ หมายถึงว่ารับน้ำหมักอาจารย์ต้นไปแล้ว3ครั้งแรกก็ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งนะฮะ แล้วก็ครั้งที่4เป็นต้นไป 2-3 อาทิตย์นะฮะพรุ่งนี้ก็ขายแล้วนะครับ เพิ่งกรีดไปตอนเช้านะฮะบางต้นก็ยังหยดอยู่นะฮะ พรุ่งนี้ก็เก็บขายแล้วฮะประมาณ6มีดนะฮะ ให้ดูสภาพยางของอาจารย์ต้นคือมันไม่มีสภาพแล้วนะฮะ เนี่ย ให้ดูที่ใกล้นะฮะ สังเกตว่ามันจะสร้างเนื้อเยื่อได้ไวมากนะครับผม สภาพแต่ละต้นก็อย่างนี้หมดทุกต้นนะฮะ พรุ่งนี้ขายแล้วครับ ต้นใหญ่ๆเนี่ยอาจารย์ต้นชอบนะฮะเอาไปใช้เลยครับเดี๋ยวมันกลับมาทุกต้นแน่ต้นใหญ่ๆ3ครั้งแรกก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะฮะครั้งที่4เป็นต้นไปก็ 2-3 อาทิตย์ต่อครั้งนะฮะ ต้องใช้เวลานะฮะมันเป็นจุลินทรีย์ไม่ใช่ฉีดครั้ง2ครั้งแล้วมันจะออกเยอะๆเหมือนยาเร่งนะฮะ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไม่ใช่ยาเร่งนะฮะ มีแต่แก้ปัญหา ยางหน้าตายที่เกิดจากยาเร่งนะฮะ การบำรุงยางนะ มี2ทางด้วยกันนะ เราก็ต้องทางแรกก็คือ การเพิ่มผลผลิตนะมี2ทางนะฮะ อันทางแรกก็คือใส่ปุ๋ยทางดินนะปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีก็ 2-3 ครั้งนะครับปุ๋ยคอกก็ปีละครั้งนะฮะ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นทางลำต้นนะฉีดให้ทั่วลำต้นอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นก็เปรียบเสมือนนะครับวิตามินหรือนมเปรี้ยวนะฮะ ฉีดพ่นไปนะฮะเดี๋ยวต้นไม้มันก็จะมีออร่าอ้วนอย่างนี้นะฮะ มันก็จะเนี่ยสร้างผิวใหม่สร้างเนื้อใหม่ข้างในแล้วก็ดัน ผิวเก่าออกมามันก็จะแตกอย่างเงี้ย แตกอย่างมีคุณค่านะฮะแตกอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้เพิ่งกรีดไป ปีนี้แหละนะฮะ เนี่ยดูดิมันแตกออกมาอย่างนี้เลย เนี่ยการแตกนี่แปลว่ามันสร้างเนื้อได้ไวมากนะฮะเดี๋ยวปิดนะปีนี้ปิด ปีหน้าปิดนะอย่างเงี้ยปิดหมด ติดหมดมันก็จะปูดอย่างเงี้ยปูดอ้วนๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะปิดหมดเลยนะครับมีหอยด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งก็จะทรุดโทรม หนักมากนะฮะ ดู มันก็จะ ปูดอย่างนี้นะฮะถ้ามันเป็นแผลเนี่ยนั่นก็จะปิดนะฮะ ปิดหมดแล้วครับเนี่ยโอ้โหดูตัวนี้ดิ มันไม่มีที่กรีดแล้วก็ตีกรีดตรงนี้บางนะเนื้อบางมากก็จำเป็นนะฮะ คนงานใหม่นครแกก็ไม่ใช่นครนะช่างศิลป์นะฮะแกก็กรีด เป็นแล้วนะครับแต่ก็มันอย่างว่ามันเปลือกบาง ก็ยังมีน้ำยางให้เราก็ดีใจแล้วนะฮะ คือก่อนหน้านี้เขาเป็นสภาพยางที่จะต้องโค่นแล้วนะฮะสวนของอาจารย์ต้นเนี่ย สวนนี้ยังไม่หนักเท่าสวนอีกสวนหนึ่งนะฮะขนาดยังไม่หนักนะฮะสภาพอย่างนี้แต่ไม่ต้องห่วงสุดท้ายก็จะปิดนะผิวก็จะมีแดงออร่าอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจำเป็นนะฮะก็ต้องหาที่กรีดให้ได้นะฮะโอ้โห เนี่ยกรีดเมื่อเช้านี้นะฮะ ก็ยังมีหยดบ้างนะครับผม สุดยอดเลยนะฮะน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น สภาพยางทรุดโทรมก็จะกลับมากรีดได้นะครับผมดูสภาพนี้ฮะ สภาพยางที่ดีก็จะดียิ่งขึ้นนะฮะ ดูลำต้นเนี่ยอวบอันเลยนะครับผม เป็นยางสอยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะดู โอเคครับขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ